เรียกพี่ปอเป็นไงบ้าง
น่าจะจบไอ้นั่นแหละพี่แต่ว่าไอ้เรื่องคดีที่ที่เขาเอามาแฉอะไรอย่างเงี้ยมันควบคุมยากไงพี่ก็ต้องนิ่งอย่างเดียวอ่ะ
อืม
เพราะตอนนี้โรเบิร์ตรับแล้วไง
จริงๆไม่น่าไปออกออกเลยบอกบอกว่าไปเยี่ยวท้ายเรือเลย
ออกออกออกผิดไงออกตัวผิดไง
ออกลูกนี้ใครๆก็มองออกไงไม่มีใครผู้หญิงไปเยี่ยวใส่
ใช่พี่เขาออกตัวไปปุ๊บพอเวลานั้นมันคิดได้ที่หลังอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
โอ้ไปปรึกษาใคร
แต่บางทีมันจังหวะมันเป็นเบอร์ที่ถามไม่ออกตัวไงบ้างต้องถามไม่ตอบไงพี่
อืม
เอาจริงมันเหมือนขายที่หน้าออกแบบนี้มันทุเรศอ่ะมันอายเขาถ้าพี่บอกอ๋อผมเข้าเองเหยียบกดกระเด็นตก ประมาณจบมันจะไม่มันดูไม่น่าอายถูกไหมล่ะ
มันก็เลยดูพากันไปโกหกกันหมดไงเรื่องเยี่ยวเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ถ้ามันจบได้ก็จบไปแต่ว่าจะมาฆาตกรรมฆาตกรรมไม่มีหรอกดูแล้ว
ไม่ได้ฆาตกรรมกันง่ายๆนะสถานที่โป่งเอาง่ายๆคนอย่างเขากล้าฆ่าใครกล้าปล่อยกับใครหรือเปล่าหรือเปล่า
<laughs>
จิตใจ